น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เมนูเสนอเมนูเติมต้มอึ่งไข่ตามฤดูกาลค่ะอึ่งของแม่น้องวุ้นต้มรอบนึงแล้วเนาะค่ะเนาะลวกไว้เรียบร้อยรอบนึงแล้วก็ใบมะขามอ่อนค่ะตามด้วยสมุนไพรค่ะนาสิรู้จ้าพี่น้องจ๋าตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงค่ะพี่น้องจ๋าผักชีใบเลื่อยต้นหอมผักชีค่ะพี่น้องจ๋าพริกขี้หนูสวนหั่นแล้วก็พริกกินดาทุบค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้ต้มอึ่งไข่ตามฤดูกาลเครื่องปรุงเฮาก็มีผงชูรสรสดีน้ำปลาเกลือค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดต้มอึ่งแม่ไข่ตามฤดูกาลเลยจ้ามาจ้าพี่น้องจ๋าลงมือทำเลยค่ะแม่น้องวุ้นก็ได้เอาน้ำใส่กระทะน้ำก็เริ่มเดือดแล้วเฮาก็สิเอาเครื่องต้มยำของเฮาลงไปค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หอมแดงจ้ะ ตามด้วยพริกขี้หนูไอพริกกินดาทุบใบหกเจ็ดเม็ดเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ไว้แต่งหน้าค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยสมุนไพรค่ะพี่น้องจ้าเป็นใบชูรสกับสมุนไพรเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปจ้า ใบมะขามอ่อนค่ะแม่ตะเครื่องก็เต็มหม้อแล้วพี่น้องจ้า นี่ค่ะ รอให้หม้อเดือดนิดนึงเขาจังสิเอาอึ่งของเฮาลงเด้อค่ะเด้อ มาจ้าพี่น้องจ้าหม้อเริ่มเดือดแม่น้องวุ้นสิใส่เกลือจักหน้อยแล้วก็สิเอา อึ่งที่เฮาต้มไว้ลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้ามีแตะโตไข่ๆนี่จ้าพี่น้องจ้าใส่อึ่งลงไปเลยค่ะ แม่เต็มหม้อเลยพี่น้องบัดนี้ หม้อน้อยโพดบ่บาดนี้ นี่ค่ะพี่น้องจ้าก็รอหม้อเดือดเขาจังสิปรุงเด้อค่ะบัดนี้ เต็มหม้อหม้อกอกเลยจ้ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็จะปิดฝาไว้ให้หม้อเดือดแล้วเราถึงจะมาปรุงรสชาติกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ให้หม้อเดือดก่อนจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีมาเบิ่งหม้อต้มอึ่งของเฮากันจ้าเฮาสิมาทำการปรุงเนาะค่ะเนาะแทนแทนแทนนี่เป็นจังไดพี่น้องบาทนี่ไข่แตกเต็มท้องเลยมาจ้ามาปรุงกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นก็จะใส่ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนอึ่งหลายมากเลยเด้อค่ะนี่เกือบโลกลัวมั้งนี่ ผงชูรสจ้า ตามด้วยรสดีเกลือเฮาใส่ตั้งแต่เฮาต้มเครื่องแล้วเด้อจ้า ไป รสดีหนึ่งช้อนค่ะ นี่ น้ำปลาค่ะ มาค่ะบัดนี้ หอมเครื่องแล้วจ้ะพี่น้องจ้าคนในเครื่องปรุงแตกค่ะ เบิ่งอึ่งแมงวุนรสมีแต่ตัวไข่ๆตายตายหมอกระสิปวม <laughs> เต็มหม้อหม้อกอกพี่น้องจ้ามีแต่ตัวไข่ๆต้มอึ่งแม่ไข่ใส่ใบบักขอมอ่อนจ้ะพี่น้องจ้าใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็ชิมดูรสชาติจ้ะพี่น้องจ้าขออนุญาตซิมเด้อจ้ะ อืมจังสี่เลยพี่น้องแซ่บแล้วไปบัดนี้พี่น้องจ้าไปหาถาดง่ายๆมาเทเสิร์ฟลุงปานาอาน้ำกันเลยจ้า แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมีแต่โตไข่ๆมาจ้าขั้นตอนสุดท้าย โรยผักชีใบเลื่อยกับผักชีป้อมค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับต้มอึ่งแม่ไข่เนาะค่ะเนาะหอมมากเลยพี่น้องจ้าไข่เต็มท้องเลยปุ่นนะเบิ่งไข่พี่น้อง ไปค่ะบัดนี้สิเอาถาดมาเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องจ้าให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งตัวนี้ไข่คักหายตัวนี้ไหมพี่น้อง โอ้ยอยากอ่างเนาะนี่เบิ่งเนี่ยพี่น้องไปค่ะบัดนี้แม่น้องวุ้นสิเอาถาดมาเสิร์ฟจ้า มาจ้าตักเอาเนาะพี่น้องเนาะประกาศเทยานมันหล่น เอ้ยเปียๆเลยพี่น้องจ้า นี่ เปียๆหอนๆหอมๆสมุนไพรใบบักขาม ใบผงชูรสพี่น้องจ้า สะใจมากเลย สันเทยานมันหล่นพี่น้องจ้าคอยตักเอา สัวอึ่งต้มอึ่งพี่น้องจ้า ซื้อพี่น้องจ้าเปียดีคักไหม นี่แต่ตัวไข่ๆลูกปุกลิกปิกอยู่ <laughs> พี่น้องจ้า มาค่ะ เต็มถาดพอดีพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ้าจัดใส่ถาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับต้มอึ่งแม่ไข่ตามฤดูกาลฮ้อนๆหอมๆสมุนไพรพร้อมเสิร์ฟลุงปานาอาแล้วจ้าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่นวุนกับแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้จ้าเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า